สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในช่วงของ Blues Today กับผมปาล์ม3บาท5บาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็ย้ำว่าเชลซีสัปดาห์นี้มี matchday ลงเล่นวันจันทร์นะครับ เตะกันในเวลาตี 3นะครับ ก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจเชียร์กันด้วย ซึ่งวันนี้แน่นอนครับก็คงพูดถึงการแถลงข่าวก่อนเกม ความพร้อมแล้วก็ประเด็นสำคัญครับเรื่องราวว่าใครจะเป็นมือหนึ่งของเชลซีในเกมกับเวสต์แฮมเดี๋ยวทั้งหมดติดตามได้ในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะต้องขออภัยด้วยเสียงช่วงนี้อาจจะไม่ดีนะฮะเนื่องจากติดงานภารกิจเยอะ แล้วก็เหมือนจะเสียงจะค่อนข้างแห้งยังไงก็ขออภัยแล้วกันนะแต่ก่อนอื่นเลยฮะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับจะได้ติดตามคอนเทนต์ฟุตบอลรวมไปถึงเดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆมาฝากกันแน่นอนนะครับส่วนอีกเรื่องนึงฮะฝากด้วยสำหรับ คอบอลนะฮะบางคนเนี่ยเตะฟุตบอลเสร็จแล้วอยากจะหาอุปกรณ์ที่ทำความสะอาดเราไม่ต้องใช้สารเคมีเลยครับอันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับชื่อว่า Shrink นะครับ Shrink Magic Sponge นะครับก็เหมือนเป็นฟองน้ำที่ทำความสะอาดรองเท้าสตั๊ดนะฮะก็เกมจบคราบหมดด้วย Shrink ครับขัดง่ายๆด้วยน้ำเปล่าครับไม่ต้องไปใส่อะไรเลยฮะไม่ต้องไปใส่โฟมใส่แฟบนะฮะก็แค่จุ่มน้ำเล็กน้อยแล้วก็ขัดที่รองเท้าสตั๊ดนะฮะก็พกพาสะดวกนะฮะเก็บไว้หลังรถได้เลยนะฮะเกมจบคราบหมดด้วย Shrink นะครับใครสนใจก็สามารถสอบถามหรือว่า เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะที่ Shopee ก็พิมพ์ได้เลยฮะ Shrink ครับ SHRINK นะฮะ Shrink นะครับ ไปว่าหนึ่งข่าวที่น่าสนใจมีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มที่การแถลงข่าวของมาริสกาครับก็อัปเดตตัวบาดเจ็บนะฮะก็บอกว่าไม่มีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติมครับโฟฟาน่าลาเวียบาเดชิลยังกลับมาลงเล่นไม่ได้ ก็ขณะเดียวกันครับก็เขาพูดถึงเรื่องของ การตัดสินใจว่าใครจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงเขาบอกว่ายังครับยังเลยครับสำหรับการตัดสินใจเรายังเหลือเวลาอีก 2-3 วันไม่ว่าผมจะเลือกใครผมโอเคหมดจะเป็นฟิลิปยอร์เกนเซ่นนะครับหรือว่าจะเป็นโรเบิร์ตซานเชสมันก็ออกมาดีคือมาริสกาก็พูดถึงว่าใครจะเลือกใครเป็นมือหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าสิ่งที่ผมสามารถพูดได้ตอนนี้คือพวกเรากำลัง ต้องการการสนับสนุนจากแฟนบอลครับเราต้องการพวกเขานักเตะก็เช่นกันครับผมเข้าใจนะบางทีเนี่ย พวกเขาจะไม่มีความสุขด้วยเหตุผลต่างๆแต่แน่นอนครับพวกเราต้องการกำลังสนับสนุนและพวกเขาต้องเชื่อมั่นในแนวทางของเรา ขณะเดียวกันก็มาริสกาก็ออกมายืนยันครับว่าจะไม่มีการเรียกเกป้ากลับมานะครับเขาบอกว่าเราไม่มีแผนจะเรียกเกป้ากลับมาไม่อย่างแน่นอนนะครับ ขณะที่มาริสกาก็บอกว่าเราต้องลุกขึ้นสู้ครับเราต้องโชว์ฟอร์มให้ดีเพื่อคว้า3แต้มให้ได้เราจะพยายามเล่นในแนวทางของเราตลอดและนี่คือโอกาสสำคัญที่จะเก็บชัยชนะในบ้านให้ได้ นอกจากนี้มาริสกาก็บอกว่าผมยังไม่รู้เลยครับว่าใครจะย้ายออกหรือเราจะดึงใครเข้ามาบ้างทุกๆอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ครับสิ่งที่เราต้องโฟกัสและสำคัญที่สุดคือเกมในนัดนี้ ขณะเดียวกันมาเรสกาก็บอกว่าตอนนี้มีข่าวลือต่างๆมากมายเกี่ยวกับการย้ายทีมของนักเตะของเราครับแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ทีมเราเท่านั้นครับสิ่งที่ดีคือวันจันทร์นี้ตลาดก็จะปิดตัวลงแล้ว นอกจากนี้มาเรสกาก็ชื่นชมมาร์กิลครับเขาบอกมาร์กิลเนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะมากเขากำลังทำได้อย่างยอดเยี่ยมดีขึ้นในทุกๆวันครับ เขาพร้อมมากสำหรับเกมประเภทแบบนั้นก็คือเกมกับซิตี้แต่บางครั้งเนี่ยการตัดสินใจที่ผมได้เลือกนั้นเนี่ยเกิดจากการที่ผมเห็นบางอย่างซึ่งบางครั้งมันก็ออกมาดีและบางครั้งมันก็ออกมาไม่ดี ขณะเดียวกันมาเรสกาก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยก็คือเวสต์แฮมเนี่ยเล่นได้อย่างดุดันมากๆครับเป็นเกมที่ยากเช่นเดียวกับเกมที่มันผ่านมาครับในแง่ของแท็กติกเนี่ยเรามีเวลาอีก 2-3 วันในการเตรียมตัวสำหรับเกมนี้ นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าสำหรับผมเนี่ย 100% ครับคือตลาดนักเตะเนี่ยทำให้เรานักเตะเสียสมาธินะครับก็คือมีเสียสมาธิแน่นอนแกว่าอย่างนั้นคือมันไม่ใช่แค่กับเราครับผมพูดหลายต่อหลายครั้งแล้วว่าพวกเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเช่นกันในท้ายที่สุดเนี่ย ถ้ามีการพูดถึงตัวคุณไปเชื่อมโยงกับสโมสรอื่นสมาธิคุณจะไม่อยู่กับทีม 100% แน่นอน และนั่นไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแค่ทีมเราทีมเดียวเท่านั้น ขณะเดียวกันมาเรสกาก็บอกว่าการเสียเวสลีย์โฟฟาน่าเนี่ยเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครับเรื่องที่ดีคือพวกเรายังได้เล่นในแบบที่เราได้เล่นด้วยการสร้างโอกาสทองมากมาย แต่สิ่งที่มันแตกต่างจากเดิมมากที่สุดในตอนนี้สำหรับผมก็คือการจบสกอร์ในเขตโทษ ขณะเดียวกันครับก็มาริสกายังไม่ confirm เรื่องของการ drop ซานเชสนะครับเขาบอกบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ครับก็คือการพักกันเป็นมือหนึ่งเนี่ยไม่ใช่แค่กรณีของโรเบิร์ตซานเชสแต่ฤดูกาลนี้มันเกิดขึ้นกับอลิซอนครับ เหมือนกันใช่ไหมเขาบอกว่ามันก็เกิดขึ้นกับอลิซอนเหมือนกันผมเห็นข่าวว่าลุยส์เอริเก้ก็พักดอนนารุม่าด้วยบางครั้งมันก็เป็นมือหนึ่งในทางเลือกได้แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดขึ้นกับกรณีของโรเบิร์ตซานเชสนะครับก็ พูดในลักษณะที่ ดูแลน่าจะสนับสนุนให้เป็นมือหนึ่งต่อนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะฮะก็ก่อนหน้านี้เขาก็ให้สัมภาษณ์ครับว่าครั้งแรกนะที่ผมได้คุยกับฟิลิปยอร์เกนเซ่นในเดือนกรกฎาคมเนี่ยผมได้พูดอย่างชัดเจนว่าผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราคือโรเบิร์ตซานเชสครับ เรามีผู้รักษาประตูที่ดีถึง2คนครับเราจึงสามารถเลือกการตัดสินใจที่แตกต่างออกไปได้ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าโรเบิร์ตซานเชสจะทำผิดพลาดและได้ออกสตาร์ทในตำแหน่งตัวจริงทุกๆเกมนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะบทสัมภาษณ์ออกแนวกักๆอย่างนี้นะไม่รู้จะออกแบบไหนนะว่าใครจะเป็นมือหนึ่งนะครับส่วนข่าวซื้อขายนักเตะเพิ่มเติมนะครับก็ จาคอบสตินเบิร์กรายงานว่าเชลซีเนี่ยได้เข้าร่วมในการไล่ล่าตัวอีแวนฟูกุสันจากทางไบรตันครับซึ่งไบรตันก็ต้องการขายหรือปล่อยยืมกองหน้ารายนี้นะครับซึ่งยังไม่แน่นอนว่าเชลซีเนี่ยต้องการยืมตัวหรือซื้อขาดกองหน้ารายนี้คาดว่าฟูกุสันเนี่ยจะมีค่าตัวประมาณ40ล้านปอนด์นะครับ ส่วนเดลี่เมลก็รายงานทิศทางเดียวกันครับบอกว่าเชลซีเนี่ยอาจตัดสินใจดึงอีแวนฟูกุสันกองหน้าของไบรตันมาร่วมทีมในช่วงท้ายของตลาดเดือนมกราคมโดยพวกเขาติดตามฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้ตั้งแต่เริ่มแจ้งเกิดแล้วนะครับในตอนนี้มีโอกาสที่จะย้ายทีมแบบทั้งยืมตัวหรือถาวรก่อนปิดตลาด ขณะที่ทีมทอล์กก็รายงานว่าเชลซีเนี่ยยังไม่ตัดสินใจว่าจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับดีลอีแวนฟูกุสันหรือไม่ ที่เหลือเนี่ยก็มีรายงานว่าโตริโน่บรรลุข้อตกลงอย่างไม่เป็นทางการกับเชลซีในการคว้าตัวเซซาเร่คาซาเดครับด้วยค่าตัว13ล้านยูโรพร้อมเงื่อนไขส่วนแบ่งการขายในอนาคต ขั้นตอนกับทางฝั่งนักเตะจะตามมาในภายหลังครับรวมถึงการตรวจร่างกายทุกฝ่ายระมัดระวังอย่างมากจนกว่าจะจบนะครับเพราะทางฝั่งลาซิโอก็ใกล้ปิดดีลนี้เช่นกันนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีรายงานเป็น breaking news Daily Mail บอกว่า Queen's Park Rangers เนี่ยบรรลุข้อตกลงกับเชลซีในการดึงตัวฮาวิเวลไปร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวครับคือนักเตะหมดสัญญาแล้วนะครับซัมเมอร์นี้แต่เชลซีเนี่ยใส่เงื่อนไขในการขายในอนาคตในเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากรวมถึงจะมี add-on ที่ขึ้นอยู่กับจำนวนนัดที่ลงเล่นด้วยนะครับคือเสียฟรีก็จริงอะแต่ตั้ง option ไว้ก็เคี่ยวเหมือนกันขณะที่ฟาบริซิโอโรมาโนรายงานว่าค่าเหนื่อยของเจ้าฟิลิกเนี่ยจะทำให้การย้ายไปแอสตันวิลล่าของเจ้าฟิลิกเนี่ยมีความยุ่งยากมากขึ้นนะครับ ที่เหลือเนี่ยเลกิฟส์ก็รายงานว่าเชลซีเนี่ยได้ปิดกั้นโอกาสในการย้ายทีมของอักเซลดีซาซี่ไปอยู่กับทางแอสตันวิลล่า ขณะที่จูเลียงโรลองครับนักข่าวจาก ESPN ก็บอกว่าเอ็นกุนคูเนี่ยกำลังพิจารณาย้ายออกจากเชลซีในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเจ้าตัวไม่พอใจกับการเป็นตัวสำรองในทีมของเอนโซมาเรสกานะครับ ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของโคพาเมอร์พูดถึงแฟนบอลใน Twitter ครับเขาบอกไม่หรอกครับแฟนบอลพวกนี้คุณก็รู้ว่าพวกเขาเป็นคนยังไงเดี๋ยวแป๊บๆเขาก็รักคุณเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็เกลียดคุณนะครับก็ตอบได้ดีนะโคพาเมอร์นะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็นิโคลาเพียสันนักข่าวจาก BBC เนี่ยออกมาแนะนำให้เชลซีเอาเกป้ากลับมานะครับเขาบอกว่าแม้ว่า เขาจะเอาตัวเองไปอยู่บนพาดหัวข่าวอยู่บ้างในอดีตแต่เกป้าในวัย30 ปีเปลี่ยนไปด้วยประสบการณ์ครับอาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างเสถียรภาพในแนวรับที่ไม่มั่นคงของทีมก็ได้นะครับ ขณะเดียวกันก็พอลเมอร์สันครับออกมาทำนายเกมเชลซีกับเวสต์แฮมครับเขาบอกว่านี่เป็นโอกาสทองเชลซีที่จะเพิ่มโอกาสลุ้น top four ถ้าเวสต์แฮมออกสตาร์ท 20 นาทีแรกได้แย่เหมือนเกมเจอกับวิลล่าเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนเชลซีจะปิดเกมได้อย่างรวดเร็วแต่ถ้าเวสต์แฮมตั้งหลักได้เร็วเนี่ยพวกเขาจะมีความสามารถเฉพาะตัวมากที่จะสร้างปัญหาให้กับเจ้าบ้านที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ได้ดีนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะฮะฟาบริซิโอโรมาโนรายงานว่ามาติสเตลเนี่ยปฏิเสธในการย้ายไปร่วมทีมท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับก็เมื่อวานนี้มีข่าวว่าสเปอร์จะทุ่มเงินนะฮะแต่ปรากฏว่าวันนี้โรมาโนรายงานว่าปฏิเสธแล้วนะขณะเดียวกันครับเบนจาคอบรายงานว่าไบรตันเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอ90ล้านยูโร นะฮะ ของอัลนาเซอร์ในการจะคว้าตัวคารุมิโตมะมาร่วมทีมนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็ ถ้าข่าวของเชลซีเนี่ยนะครับฟาบริซิโอโรมาโนที่นอกจากรายงานว่ามาติสเตลจะปฏิเสธท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วเนี่ยก็ทำให้เชลซีมีโอกาสกับมาติสเตลมากขึ้นนะครับเดี๋ยวรอดูตอนนี้ก็ถ้าตัดสเปอร์ออกก็เหลืออาร์เซนอลแมนยูแล้วก็เชลซีนะครับ ที่เหลือเนี่ยฟอเรนเพเทนเบิร์กมีรายงานเพิ่มเติมบอกว่ามาติสเตลเนี่ยต้องการย้ายออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัวนะฮะสโมสรที่ยังเป็นเป้าหมายคือเชลซีวิลล่าและแมนยูนะครับอันนี้เป็นฟอเรนเพเทนเบิร์กที่รายงานนะครับส่วนฟาบริซิโอโรมาโนรายงานครับว่าแมนยูเชลซีอาร์เซนอลและวิลล่าเนี่ยกำลังพยายามเจรจากับมาติสเตลนะครับก็ปฏิเสธสเปอร์ไปแล้วเรียบร้อยแต่ตอนนี้ก็เหลือทีมที่ผมบอกไปเท่านั้นแหละนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็ มีรายงานว่าเอเวอร์ตันเนี่ยใกล้ปิดดีลคว้าตัวคาร์ลอสอัลคาราสมาร่วมทีมแล้วนะครับด้วยสัญญายืมตัวจากทีมฟลาเมงโกนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มี ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมดูให้ที่เป็นข่าวใหญ่ นะตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะฮะมีแค่มาติสเตลและปฏิเสธสเปอร์นะฮะตอนนี้ข่าวมาติสเตลมาใหญ่เลยมีดิมาซิโอครับรายงานว่าสเปอร์เนี่ยพยายามผลักดันที่จะเซ็นสัญญากับฟิคาโยโทโมริมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวก่อนที่ตลาดจะปิดนะครับ ขณะที่เดอะแอธเลติกรายงานว่าวิลล่าเนี่ยเป็นทีมล่าสุดที่ต้องการคว้าตัวมาคัสแรดฟอร์ดไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดตัวลงนะครับ ที่เหลือก็มี ข่าวว่าเวสต์แฮมครับ นะฮะก็ได้รับทางโมเมดคูดูสครับ ได้รับความสนใจจากลีกซาอุดิอาระเบียนะที่เซ็นสัญญากับคูดูสในเดือนมกราคมนี้แต่เวสต์แฮมยืนยันว่าจะไม่ขายคูดูสออกจากทีมนะครับ นี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับเพื่อนๆมองมือหนึ่งของเชลซีในเกมกับเวสต์แฮมเป็นใครครับซานเชสหรือยอร์เกนเซนก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ส่วนเรื่องของมาติสเตลติดตามกันไปเรื่อยๆครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ